ปั่นจักรยานคนเดียวเนี่ยนะครับผมดีอย่างไรนะครับ ต้องบอกงี้นะครับว่าเรานะครับอยากจะออกตอนไหนเราก็ออกนะครับ อยากปั่นตอนไหนก็ปั่นนะครับ ผมไม่ต้องมารีรอกันนะครับ อยากแวะอยากกินอะไรตรงไหนเราก็แวะเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องเวลากลับด้วยนะครับ ยิ่งเราเอ่อไม่มีงานนะครับผมแล้วคนอื่นมีงานเนี่ยนะมันก็ระแวงค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ผมต้องระวังเวลาให้เขาอีกนะครับ เดี๋ยวขาดเดี๋ยวเกินนะครับมันต้องเผื่อไปหมดทุกอย่างเลยนะครับทางที่ดีคือมาคนเดียวแบบนี้จะดีกว่านะครับ แล้วถ้าไปกับกลุ่มหลายๆคนล่ะ ถ้ามากับกลุ่มหลายๆคนนะครับ ทุกคนต้องเอ่อว่างนะครับ ผมต้องว่างตรงกัน นะครับ แล้วก็ มีจุดหมายปลายทางเดียวกันนะครับ แบบนี้มันจะสนุกมากๆเลยทีเดียวนะครับ ไม่น่าเบื่อด้วยนะฮะแล้วยิ่งเอ่อมีแฟนหรือมีภรรยานะครับกำหนดเวลานะว่าแปดโมงเก้าโมงนะครับ ผมต้องกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันเนี่ยนะครับ ผมถ้าไม่ไปกินข้าวด้วยกันตอนถึงเวลาที่เขากำหนดนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่ามีเรื่องนะครับ เพราะว่าเอ่อมีพรรคพวกนะครับ ผมเจอแบบนี้เหมือนกันนะครับ